เกิดอะไรขึ้นคะเบ
กี้ผมว่าคุณไปหลบก่อนเร็ว
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันคะเบ
เร็วๆ ไปเร็ว เออว่าไงที่รัก นี่คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมไม่โทรบอกผมบ้างเลยอ่ะ
เขาเพิ่งปล่อยตัวฉันมาเมื่อเช้าอะ
อ๋อ เออผมว่าเราไปฉลองกันดีกว่าไหมหาร้านอาหารอร่อยๆกินกัน แต่ผมว่าคุณน่าจะต้องไปอาบน้ำล้างตัวให้สดชื่นก่อนดีกว่าไหม
ฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะรู้สึกเหนื่อยๆ
เออครับ เฮ้ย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 บิวบิวบิวเดี๋ยวก่อน ผมว่าคุณไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาข้างบนก่อนดีกว่า
เบนี่คุณเป็นอะไรของคุณนะคะฉันก็แค่จะเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาก่อนแค่นั้นเองอะ เอ้ย
กี้ กี้ กี้คุณอยู่ไหนอะกี้
เอ้ยนั่นคุณทำอะไรอะ โอ้ย
กี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณอยู่ไหนอะกี้
เฮ้ยกี้เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยอย่ามายุ่ง
เฮ้ย
กี้ กี้คุณอยู่ไหนอะกี้
คุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 คุณไม่ได้เฮ้ยคุณ
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
อุ้ยคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ
คือ ผมขอโทษอ่ะผมอธิบายได้นะ ผมเป็นผู้ชายอ่ะมีความต้องการเหมือนกันอ่ะคุณไม่เคยมีเวลาให้ผมเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
แกมีความต้องการนักใช่ไหมฮะ ได้ เดี๋ยวฉันจัดการให้แกเอง
อย่าค่ะอุ้ย อุ้ยค่ะอย่าค่ะ
หยุด ออกไปจากบ้านฉันได้ละ
บิว
ฉันบอกให้ออกไปไง เดี๋ยว ถอดเสื้อของฉันออกด้วย ถอดสิ
เฮ้ย คุณ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้นอนกับผู้ชายมา5 ปีแล้ว ส่วนคุณอ่ะ ก็จะได้เอาคืนเมียคุณด้วยไง
ขอบคุณครับ ผมชื่ออุ้ยครับ แล้วคุณ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะ
<laughs> ก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณช่วยเล่าเรื่องคุณให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือเมื่อเช้าอะค่ะ ฉันเพิ่งถูกปล่อยตัวจากเรือนจำมา
อ๋อ ผมว่า ใครๆอ่ะ ก็ทำผิดพลาดกันได้นะครับ
นี่คุณคะ คุณอยู่ต่ออีกสักพักได้ไหมคะ
ผมว่าอย่าดีกว่านะครับ เรื่องนั้นน่ะผมพูดจริงๆนะครับ ใครๆอ่ะก็ทำผิดพลาดกันได้ เพียงแต่ว่า
คุณกลับไปได้ละ
โอเคครับ
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ใครมาอีกเนี่ย
ไงบิว
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณให้อภัยผมนะ ผมผิดไปแล้วอ่ะ ผมไม่ควรทำอะไรกับคุณเลยอ่ะ ยังไงผมก็รักคุณนะ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมอะ
นั่น วายเหรอ
อ๋อ ใช่ ไว้ที่คุณชอบไง บิล ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าผมรู้สึกผิดจริงๆนะ
เบคะ ถ้าคุณยังพูดเรื่องนี้อยู่อีกอะ เราได้เลิกกันแน่
บิล ผมแค่อยากจะบอกว่าตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราสองคนก็คงไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันก็คงมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเปลี่ยนไปอ่ะ แต่ผมว่ามันก็คงเป็นโอกาสที่ดีนะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไง
เบคะ คุณเปลี่ยนไปจริงๆด้วยอะ เนี่ยถ้าเป็นเบคนเก่านะ ไม่มีทางเอาช่อดอกไม้มาให้ฉันแบบนี้แน่นอน เฮ้ย นั่นมันเพลงโปรดฉันเลยนะคะ
เต้นรำกับผมไหมครับ ผมรักคุณนะบิล เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเปิดเอง อ๋อคุณตำรวจนั่นเองครับ ผมเป็นคนโทรหาคุณตำรวจเองนะครับ
คุณใช่ไหมครับ ที่โทรแจ้งเหตุ
ใช่ครับผมเอง นี่ครับคุณตำรวจผมไม่คิดเลยนะครับว่าเธอเนี่ยติดคุกออกมาแล้วยังทำตัวเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ผมขออนุญาตค้นตัวคุณด้วยนะครับ
ผมอะนึกว่าเธอติดคุกแล้วจะทำตัวดีขึ้นแต่นี่อะไรอะกลับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยครับ
เรามีหลักฐานมาตัวเธอแล้วครับ ใส่กุญแจมือเธอเลยนะครับ
คุณบิวสิริจันทรา นี่คุณทำพลาดอีกแล้วเหรอ
ฉันว่าคุณหุบปากเถอะค่ะ แล้วก็ค้นตัวไอ้นรกนี่ซะ ว่ามันซ่อนอะไรไว้ในกระเป๋าเสื้อ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณอ่ะ คุณตำรวจครับเอาตัวมันไปเลยครับ
ผมต้องขอค้นตัวคุณด้วยครับ
ผมเนี่ยนะ
ใช่ครับ ค้นตัวเลย ผมรบกวนคุณหยิบของออกจากกระเป๋าเสื้อให้พวกเราดูด้วยครับ
กระเป๋าผมเนี่ยนะ ได้เอาสิ เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ เอ้ยมันไม่ใช่ของผมนะครับคุณตำรวจ
ผู้กองครับ ซองของคุณผู้หญิงเป็นน้ำตาลครับ
นี่แหละบทเรียนที่ฉันได้จากในคุก มันสอนให้ฉันรู้ว่าคนเราอะถูกเอาเปรียบได้ตลอดเวลา
เต้นรำกับผมไหมครับ
คราวหน้าคราวหลังเนี่ย ก็ทำให้มันเนียนๆหน่อยสิคะเบ
จำไว้นะ ว่าผมเอาคืนคุณแน่
เชิญคุณไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ไม่ต้อง ผมเดินเองได้
เชิญครับ
ผมไม่อยากรู้หรอกนะครับ ว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่า แต่ผมอยากรู้จริงๆว่า ตอนนี้เราสองคนน่ะ ไปถึงไหนกันแล้ว
งั้น เราสองคนยังไงต่อดีคะ?